อร่อยมากเลยครับครูเอครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
ค่ะ โอ้ใช้หางตาอีกแล้ว
ฤาษี
อร่อยมาก
ฤาษีคือเปล่าแถเอาสาบกกับเปล่าเปล่า
อ่ะ เขาบอกได้ไง
นี่จะบอกเปล่า
กินอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยกินน้ำซุปอย่างเดียว
มีข้าวไข่เจียวกับ
อาหารว่าง
ยำหมูกรอบก็อร่อย
หรือจะไปกินไข่ เพราะว่าให้มันผอมไงมันจะอ้วน
เชื่อได้ไหม
พี่มดก็พี่ต้องทำไข่ลวกให้ดู
ครูอร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ
ยำอร่อยมาก
อะไร
แต่ที่ไม่ให้ไข่ลวกอ่ะจะกินไข่ลวก
วันนี้กินข้าวไข่เจียวนะคะเมนูง่ายๆของเราเช้านี้
ก็ไม่เอาไข่ลวกซื้อเซเว่นถูกกว่า
พี่ซื้อกับนุชกินกัน
2 บาท
เอาอันเนี้ยค่ะ ที่
อืม
ที่รวมทะเลรวมหมูรวม
ป๋ามด
จ้า
อะไรรวมไปเลยค่ะ เอาน้ำแต่ว่าน้ำขลุกขลิก น้ำไม่เยอะ
โหร้านนี้เขาทำอร่อยมากเลย
ยิ่งน้ำรวมขลุกขลิก
ปาเมีย
จ๋า
จ้า
อะไรนี่
เอเมียจ้า ใครนอนนะใครนอนนะใครนะ
พี่เป่าเป่าเอาอหย่างนี่
นางเปาตื่นได้กินข้าวแล้ว
เอาคือทีม
ไว้เปานอนสบายเลย
โอ้ยเบิร์ดอีกแล้ว
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับผม บรรยากาศนะ ถึงที่พักแล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับผม เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพ ครับ ครับครูเอครับ ครับผมครูเอที่รัก
นี่
ทำไมพี่วัดบอกว่าพากันกิน มาม่า
กินมาม่า กินมาม่า
เดี๋ยวมาม่าไม่ได้ใส่
กินมาม่าญี่ปุ่น อยู่ร้านเขามาลวกขาย
ก็เลยอิ่มบ่บัด
เป็นรส แต่ก็หิวอยู่
ไม่อยู่ท้องหรอกเชื่อพี่เดี๋ยวท้องก็
อืม มาม่าเนาะ
มากินข้าวอ่ะยังอยู่ท้อง
เวียสั่งอะไร
หนูนี่นะคะ
หน้าสวยเหลือเกินนะครูเอ <laughs> หน้าสวยเหลือเกินนะ
อะไรนี่หมูกรอบยำหมูกรอบ
อ๋อ ยำหมูกรอบอร่อยมากน้ำยังอร่อยเลย
ยำหมูกรอบ ข้าวไข่
กินกับเขาวไหมยำหมูกรอบ
กะติสิกับแก้มกับเราเบียร์แต่ว่าต้องกิน
ยักษ์ยักษ์
ฤาษีจะมายักอะไร
เออฤาษีอ่ะโอเคเออว่า เรียกผิดกัน แล้วเต้นฤาษีเขาไม่เต้นนะ ฤาษีเขาจำศีลนั่งวิปัสสนานะแต่ฤาษีนี่
อันนี้
ไฮเทคจริงๆเลย
ศีลแตก
ฤาษีเสียงแตก
เออไอ้สี ฤาษีสร้างสีสันในกากแก้วน้ำมานี่โอเคเลยนะ
ของผมเอาเป็นข้าวต้มปลากระพงครับ
ไปก็ได้
ข้าวต้มปลาหนูมีอะไรไหมลูก
กระพง
เมนูอยู่บนโต๊ะทุกคนข้าวเช้าเป็นอะไรที่พวกเราหัว
ปามี่กินลายพระเอกรูปหล่อ
ขอดูเมนูก่อนค่ะ
เหรอครับสิ
งับ
ครับบอกครับครับ
งับ
งับก็งับ นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาพี่เปาล่ะ
อร่อยมากเลย
พี่เปา
กินข้าวอยู่หมด
พี่เปาอันบ่กินเพื่อน เสียกรับเสียกตื่นเลย
ตอนแรกจะไปกินอาหารใต้ที่ศรีสะเกษนะ
มันเข้าไปในเมืองมันอ้อมอีกไกล
มันอ้อมไงขี้เกียจไง ผมก็
เมื่อวานไปกินนี่มาเธอ สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกนาอุ้ยอร่อยมากอยู่
อยู่ไหนคะ
ที่ไหน
ในเมืองนั่นแหละเมื่อวานที่เราไปเล่นนะ
เหรอ
เขาก็คือนอนในเมืองไง พวกเธอไปนอนไหนกัน
ห่างงาน16 โลครับ
ฉันหางานทำไมเธอไปไกลกันจัง ฉันหางานแค่10 โลเอง
เพราะพี่วัดเป็นคนหาใช่ไหมเมื่อวาน
เรายัง
อ่ะ
เรา
เลยตลาดที่พวกเธอแวะกันอ่ะนิดเดียวตลาดที่พวกเธอแวะกันอ่ะนิดเดียว
เลยตลาดแล้วไปกันเลยอยู่กันแต่ว่าทุกข่อยอาจจะพักห่างกว่าเจ้าอยู่
ไม่ตอนแรกจะพักไอ้ที่โรงแรมแรก
เพราะว่าตลาดเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นโลตัสเห็นไหมมันมีโลตัสมีปั๊มน้ำมันอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยที่ฉันพักอยู่ตรงนั้น
เราอยากไปอเมซอนมากเลย
กินเสร็จแล้วไปไง
ชาเขียว
อืม กินเสร็จแล้วไป
ตรงไหนข้างหน้านี่คือเมืองเหรอเราเล่นตรงไหนวะ
มันมาเขาเล่นกันบ่ไกล
มันมาจากหนูไม่ไกลมาก
กินอ่ะ
ใกล้ๆที่พักเรา
สั่งไหมพี่มดสั่งไหน
ไม่กินเท่านี้หน่อย
เรียกแอปเหรอ
เอ๊ะ ยังเพิ่งตักครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งตักโดน
ไม่ใช่เราพูดถึงนะถ้าเกิดว่าเออสั่งก็คือจบแล้วไง
<laughs> ไม่ผมจะไม่กินไข่
อ่าไม่กินไม่กินไม่กินจะตักทำไม
อ้าวก็มันอยากลองจะมาอร่อย
ไม่ต้องลองก็สั่งเลยข้าวไข่เจียวจานหนึ่งให้พี่มด
เอ๊ะ เอ๊ะผมไม่ขวางทางปืนอะไรคุยเองเนี่ยผม
กินก็คือจบนะข้าวแหม่มาไหม เออ
ปลาหมดสั่งอะไร
ไม่สั่งไม่กิน
ไม่สั่ง
ไม่หิว
ไม่หิว
ไม่กิน
ไม่มีเราจะกิน
ไม่กิน
แต่แก
<laughs> ต้องมีว่าไม่กินด้วย
แต่มือวายไปทุกที่เลย
<laughs>
สั่งก็คือจบจะเดินสบายจบจบ
ไม่ผมต้องลดแล้วไม่ไหว
รถอะไร
ลดความอ้วน
ไม่เกี่ยวค่ะข้าวเช้านี่คือไม่เกี่ยวเลย ข้าวเย็นค่ะข้าวดึกค่ะนี่คือของสำคัญ
อันนั้นสำคัญต้องกินไง
นั่นแหละค่ะตัวอ้วนค่ะจะบอกให้
<laughs> เออ ต้องยอมเขาเพราะว่าเขาผอมไง
ตอนเช้าอ่ะถ้าจะลด
เดี๋ยวนี้เขาเย็นอยู่นี่ก็กินอะไร
หนูไม่ได้บอกว่าผอมแล้วหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะลดความอ้วนหนูไม่ได้พูดเลยแล้วออกปากจากปากหนูยัง
เออ ไม่เคย
เออ หนูถึงบอกว่าถ้าเกิดจะลดความอ้วนก็คือข้าวเย็นไม่กิน ข้าวดึกไม่กิน ข้าวเช้าไม่กินไปเลย
หนูอดได้แล้วสองวัน
เอาแหมมาโอ้โหอย่างก็อึ่งอ่างมา ใหม่ๆอ่ะ อ้วนปึ๊กเลยไปทำไง
เอาข้อ ผ่อนลูกเนาะ
ไม่โอ้โหอ้วนจริงขนาดนั้นน่ะ
อ้วนเพราะคลอดลูก
อย่างนั้นรถถังเลยมา
เออ
ใช่
เอ้ยไปทำแบบไหนเอาแหม ไปทำแบบไหนมาอีกทีเช้งกระเดะเลยอ่ะ
ไม่รู้มันก็ลง
ไม่ใช่หุ่นเขาดีอยู่แล้ว
ปกติหนูก็คนผอมไงเอว 22 เอง
เข้าใจไหมเขาเพิ่งคลอดลูกมา
เหรอ
เพิ่งคลอดลูกมันก็เลยดูบวม
อ๋อมีลูกแล้วเหรอ
อ่ะ
อืม
จะสัมภาษณ์ที่ยังกระจายกูจะไล่พี่มดออกจากกองมรดกอยู่
ไม่รู้แล้วเนี่ย
แล้วว่ามีแนวหยอก
เออไม่รู้นะเนี่ย
พยายามหมด
ฤาษีรู้หรือเปล่าว่าเขามีลูกแล้ว
รู้
รู้เหรอรู้ตอนไหน
ไอ้โกรธ
ยิงคำถามมาดีๆนะตอบไม่ถูก
คืนนี้บอกเป่าเด้อ
ถามหยังก็บ่
ไอ้
ตั้งหลัก
เคลียร์ค่าไฟ
เปาบอกเมื่อคืนบอกว่า จะไปค้างจะไปนอนชลบุรีไปนอนบ้านครูเองอะ เห็นเปาบอก
ไม่รู้อะไรของมันไม่รู้งงไปหมดปวดหัวปวดประสาทเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
เมื่อคืนบอกกับสายใยบอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนบ้านครูเอที่ชลบุรี
แต่ตอนก็เริ่มมาบอกอย่าเพิ่ง confirm ใช่ไหมยังไม่ confirm งงปวดประสาทไงหนูบอกว่าเออถ้าเกิดไม่มีก็ไปกับสายใย
อะไร เมื่อคืนก็ไปร้องไห้เต้นสายใย เสียอกเสียใจอะไรก็ไม่รู้เขาของคนเขา
นั่นแหละ แล้วแต่อารมณ์ปวดประสาทไปหมดงง
ร้องไห้บอกว่าโอ้ยงนยาย
ร้องไห้ไหม
ไม่รู้เอาไปต่างๆมานี่
วันนี้เหรอ
เมื่อคืนไปนั่งร้องไห้ มึงเป็นไรเปล่า ไม่รู้
เมา
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นไร แล้วคุยกับคุณถูกผมไม่รู้ บอกใครรังแกเองหรือเปล่าเฮ้ย อะไรอ่ะ
เมา
ก็มีส่ำนั้นล่ะ อารมณ์
เออ
อารมณ์
แต่วันนี้ต้องเคลียร์ค่าไฟนะ
ครับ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 ผม
ทุกคน ต้องเคลียร์ค่าไฟ
อารมณ์ประมาณว่า
รอฉันรอ
หอมแอมหอมแอมอ่ะ600ละข้างหลังเราอ่ะ3 คนคนละ600
รู้ครับรู้ครับ รับทราบ
นี่ครับแฟนคลับ FC บรรยากาศครับผม เวสั่งอะไรจ๊ะ เป็นห่วง <laughs> กินอะไรจ๊ะ
สุกี้ค่ะ
สุกี้สุดยอดอาหารเสริม โอเคครับแฟนคลับ FC ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับได้ดูนางเอกแล้วได้ดูครูเอ หัวหน้าทีมงานแดนเซอร์และศิลปินทุกท่าน
ถ้าเราลงคลิปเดียวแล้วเราดนตรีใส่ด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม
โอเคนะครับติดตามป๋ามดครับสวัสดีครับ
ดนตรี
ก็ลงตลอด
พี่สวัสดีครับพี่ไม่รู้จักเลยเหรอ อันนี้คือสายใยอุดมพรเจ้าของงานเพลงก่อนน้องแน่นๆตัวแฟนแม่งใดเอิ้นน้องว่าทางผาอันนี้นางเอกอ๋อมแอมนางเอกสาวน้อยเพชรแม่แพงและนี่คือ ฤาษีสาวน้อยเพชรแพงแล้วคนนี้ก็คือน้องอุ๋งอิงนะฮะ
กูมีข้าวอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
อุ้ยเปลี่ยนไป
อุ๋งอิงกินข้าวอยู่ น้องอุ๋งอิง <laughs> โอเค อร่อยไหมครับน้องอุ๋งอิง
เงินไม่เก็บ
<laughs>
กอดน้อง
อ๋อก่อนน้องแน่นๆอ๋อ
อ่ะหอมกันหน่อยพี่หอมกันหน่อย
อ๋อ
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ
ต้นฉบับนี่
เอาสักท่อนดิเอาท่อนดิท่อนดิเอาท่อนหนึ่งท่อนเลย
นี่แหละต้นฉบับเลยนี่นี่
อ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ที
โอเค
เป็นไงคะแม่เป็นไงคะ
โอเคมาก
เสียงบ่มี
แม่
ของเพลงม้วนม้วน
ต้นฉบับเลยค่ะ
โอ้
ต้นฉบับต้นฉบับต้นฉบับ
ย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขนคิงข่อยลูกอีพออีแม่
เออ
อัน
ข่อย
อัน
คนยิ่งไงต้นฉบับมันน้องอ่ะกอดลูกกอดน้องให้แน่ๆนี่คือต้นฉบับเลย
อันเพลงสื่อแล้วผมหันหนาวอันนี้แล้วเจอเราซึ้งเลย
เสียงอีสานอ่าใช่
เอ อ
ตัวแฟนว่าจังไหน
เสียงอีสาน อ่ะ
จึงลอยมาได้ ยังก่อน
ทุกวัน
ทุกวัน
อันก็นั่นอันนางเอกเพิ่นน่ะน้องๆน่ะ
อ่าอันนั้นนะน้องแอมเนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องแอม น้องแอมเนี่ยน้องแอมนี่น้องแอม น้องแอม
จ้าจ้าโอ๊ยค่อยเมียถาม
นี่นางเอกมาเลยไอ้นั่นพระเอกนอนพระเอกนอนพระเอกปามี่ปามี่ ปามี่ อันนี้น้องเนี่ย น้องอันนี้น้องอุ๋งอิงก็มา ครับนี่ครับน้องอุ๋งอิงกินข้าวอยู่
อุ้งอิงสิ
อุ้งอิงจะกินมากอะ
น่ากินมาก
เออ
สู้กี่แม่
โอเคนะครับ
ว่าแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด
โอเคขอบคุณมากครับ
จบแบบเท่
อ่าร้องนะจบแบบเท่ๆ
ขอเพลงเดียวขอเพลงเดียว
เอาเพลง
ขอเพลงเดียว
เพลงอะไร
ปริญญาพระอ้อม
ปริญญาพ่ออ้อมอ่ะเนี่ย
จ้า
แต่ยาย
ขอบคุณค่ะ
ฟังครูเอพูดอ่ะอะไร
คงบ่มีไผตั้งใจให้เป็น
ชอบมากชอบเพลงนี้มาก
นะ
ทุกคนอยากดีอยากเด่น
ฟังมากี่ปีแล้ว
บ่มีไผ
ฮะ
ฟังมากี่ปีแล้ว
ตั้งใจ อยากชั่
เชื่อไหมว่า
ว
พี่อยากให้บอกว่าเพลงนี้มันอยู่
รู้จักสายใย รู้จักสายใยเพราะเพลงนี้นะ
เหรอ
ไม่ได้ก่อนน้องแน่นๆไม่ได้อยู่ในหัวนะตอนนั้นอ่ะ
เหรอ
คือไปดูเสียงอีสานเมื่อสมัย เล่นอยู่สนามหลวงวันพ่อเนาะ
แม่นค่ะ
สายใยโชว์เพลงนี้ขึ้นมาตกกระจายโอ้เพราะมากเลยเพลงนี้มันเพราะจังเลย
ครูเอชอบเลย
ก็เลย ซื้อ แผ่นซีดีเสียงอีสานสมัยก่อนซื้อทุกอัลบั้มเลยทั้งตลกทั้งคอนเสิร์ตทั้ง
คุณน่ะ
ซื้อเต็มเลยก็รู้จักคำว่าหมอลำนั่นแหละคือเสียงอีสาน
อ่า
เออ
แล้วมีความรู้สึกว่าไงสายใยมาอยู่สาวน้อย ครั้งแรกที่
ก็ดีใจสิไปเปามันบอกสายใยจะมาดีใจเลย
เหรอครั้งแรก อ่า
แต่ไอ้ก่อนน้องแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าเขาดังแต่ว่าไม่ได้ถึงเพลงนั้นนะไม่ได้ถึงก่อนน้องนะ
เราไม่ชอบเออ
นึกถึงเพลงที่เราชอบไง
เออ
เออแกชอบเพลงนี้
ว่าโอ้ยเพลงนี้ที่กูแบบฟังตั้งแต่ยืนดู
สนามหลวง
สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
วันที่ห้า วันที่5 ธันวาใช่โอเค
ใช่
วันในหลวงครับผม โอเคครับแฟนคลับ FC ครับคลิปนี้มีอะไรดีๆให้ดูเยอะสวัสดีครับ